สวัสดีครับสระว่ายน้ำสวยมากครับ เข้าทางนี้เหรอ เข้าทางไหน สวัสดีครับพี่จองโรงแรมไหมครับ Portofino
จองโรงแรม Portofino ไว้โอเคครับ
ใช่ใช่ใช่พี่
คุณผู้ชาย
ปกติมันเข้าทางไหนพี่
เข้าทางนี้ครับ
อ๋อทางนี้นะฮะ
ถ้าแต่ถ้าโรงแรมนะ
อ๋อ ฮะ
ตรงหน้ารถตู้สีขาวเลยครับล็อบบี้ครับผมเชิญครับ
ครับผม ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพี่ ฝนตก ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่ <laughs> บริการดี <laughs> เช็คอินแล้วครับตอนนี้พี่กำลังพาเดินไป
คุณแม่ครับพรุ่งนี้เช้าครับตัวด้านลาวิโลจะเป็นห้องอาหารเช้าสำหรับพรุ่งนี้นะครับ7
ครับผม อ๋อฮะ ได้ครับพี่
โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่งครับ
ครับผม
จะเป็นร้าน เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ร้านดอนเช่ตัวนี้จะเป็นไอศครีมนะครับเป็นเจลาโต้
ครับผม อ่าฮะ ครับ
ส่วนตึกห้องพัก
ครับผม
ไปได้แต่ ให้วงคน
ขอบคุณครับพี่ อืม
ใช้เสร็จแล้วนะครับรบกวนนำมาไว้ที่ห้องเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวมินิบาร์ครับ
โอเคครับพี่ได้ครับ ครับ
ชุดที่เป็น complimentary นะครับ
ครับผม
จะเป็นชุดขวดแก้วคริสตัลน้ำเปล่านะครับ6 ขวดทางด้านนี้นะครับชุดชากาแฟและโค้กแล้วก็จะเป็นตัว
โอเคครับได้ครับ ครับ
ชากาแฟนะครับ
ครับพี่
ส่วนพวกน้ำแร่เบียร์ไวน์น้ำอัดลมนะครับขนมมาม่านะครับราคาจะอยู่ตามป้ายอีกทีหนึ่ง
โอเคครับได้ครับพี่
นะครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรม Hotel Portofino นะครับ ก็ได้ห้อง E202 นะครับก็เดี๋ยวเข้าไปนะครับ ห้องที่จองมาเป็นห้อง City View นะครับผม นี่ครับ มินิบาร์ครับตรงนี้ฟรีนะครับน้ำดื่มครับ ให้ดูมินิบาร์ City View เดี๋ยวมาดูวิวด้านนอกกันครับ เป็นประมาณไหน โอเค วิวด้านนอกครับไม่เห็นอะไรมากครับ ก็นี่ครับห้องกว้างมากนะครับห้อง เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำกว้างมากครับนี่ครับ ด้านซ้ายนะครับนี้เป็น โถส้วมนะครับ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับมีฝักบัวครับ มี น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ด้านขวานี่ครับเป็นบาร์โลบนะครับ มีไดร์เป่าผม มีตู้เซฟนะครับ มีนี่ครับรองเท้าให้ ผ้าเช็ดตัวครับมีร่มนะครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ นี่ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคครับส่วนของห้องพักก็ประมาณนี้ครับ ห้อง City View ด้านขวาครับ ถ้าตรงไปนี่ครับเป็นวิวภูเขาครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านซ้ายเป็น swimming pool สระว่ายน้ำครับ สระว่ายน้ำก็สวยมากครับ Town Square ครับ สระว่ายน้ำสวยมาก ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับสระว่ายน้ำสวยมากครับ ตรงคลับเฮาส์ครับ สวยจริง สวยแบบสวยจริง มาวันธรรมดาครับ จะไม่ค่อยเห็นคนครับเพราะว่าคนน้อย ถ้ามา เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะอยู่ครับ สุดยอด เที่ยวโรมมาเที่ยวโรมมาซื้อของจากกรุงโรมมา นี่ก็อยู่ที่ทาวน์สแควร์นะครับ จะมาปั่นจักรยานครับ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ 7:30 ครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ
เห็นจ้าไหม
ปั่นจักรยานครับ ยังไงด้าน สวัสดีครับ ครับผมเช่าตอนนี้ก็เช่าจักรยานแล้วครับเช่าที่นี่ครับ เดี๋ยวไปปั่นจักรยานครับ ปั่นจักรยานก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับก็ตอนนี้ก็รับประทานอาหารเช้าครับก็จะมาตรงนี้ครับ เข้าไป Hotel Portofino ก็เดี๋ยวกลับแล้วนะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ ที่มาพัก